สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Shabu and gang แล้ววันนี้เราก็มาเล่น Roblox Map a dusty Trip EP 2 ไปดูกันเลย ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะไป ประกอบรถกันนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปประกอบรถครับแล้วเปิดประตูก่อนเปิดประตู เดี๋ยวกลับภาพไปการประกอบรถเสร็จเลยนะครับ บาย ตอนนี้เราก็ประกอบรถเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเอาล้อติดรถเอาไว้เผื่อเอาไปขายนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเปิดประตูแล้วเราก็จะขับรถไป ออกเดินทางได้ คุณเบรกมือ คุณเบรกมือก่อน
ไม่รู้ว่าวันนี้บ่าย
เนี่ยตอนนี้เราก็ถึง มันน่าจะเป็นตู้ส่งของนะคะแต่ก็ลง โอเคตอนนี้เราเจอตู้แล้วฮะ แล้วก็เรากดดู มันต้องใช้ฝาขวดซึ่งมันจะหาเก็บได้จากพวกบ้านนะครับ แล้วทีนี้ผมไม่มีผมมีแค่12ผมมีกันไม่พอผมก็เลยจะปะเปลี่ยนออกเดินทางต่อนะครับ ไปรถ มันไม่ติดเลย โอเค ยังไม่ติดอีกโอเค ได้ ได้ ออกเดินทาง โอเค ตรงนั้นเหมือนเราจะเจอพวกน่าจะเป็นบ้านปะเดี๋ยวเราลงไปดู โอเค ลงไปได้ มีมิวแทนอยู่ประมาณ2ตัว น่าจะมีแค่2ตัวนะ เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีนึง เดี๋ยวเรามีปืนจากครั้งที่แล้วที่เราเก็บเอาที่เราซื้อมาไว้ใช่ไหมจะเอาออกมาใช้ เนี่ย เลยไม่โดน ไม่โดน ยิงยิง ตาย ไปยิง มันก็ตาย มันน่าจะมีตัวที่3นะ มันบ้านมันหลังค่อนข้างใหญ่ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ไงเจออะไรก่อน เดี๋ยวเอาปืนก่อน เอาปืนไปเองมัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตาย เอาปืนไปวางไว้ตรงนั้นก่อนดีกว่าโอเค ว้าว โอเค เราก็จะเปิดตู้ หาของก่อนว่ามีอะไรบ้าง โอเค ที่ผมเห็นมันมีช็อกโกแลต แล้วก็มีไดนาไมต์ แล้วน้ำมันนี่มันดีไหม ไม่ดี มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะน้ำมัน เก็บกระเป๋าก็ กางไม่ได้อีกโอ้ ตรงนี้ก็ไม่ได้ฉันต้องไปข้างนอก เราจะเอาไดนาไมต์ไปเก็บกันนะ เพราะมันสามารถเอาไประเบิดพวกมิวแทนได้ เผื่อกระสุนหมด โอเค เก็บไว้ มันจะเก็บหมดเนี่ยไม่หมดหรอก อ่าฮะ โอเค ฝน นึกว่าจะโดนนึกว่าจะโดนรถตัวเอง ถ้าเราเจอฝนอย่างเงี้ยแล้วถ้ามันโดนรถเราอ่ะ ฟ้าผ่าโดนรถเราอ่ะ รถเราก็จะอาจจะขับไม่ได้ เอากระเทียมกินกระเทียม มีใครรู้บ้างว่าฝานี้มันไม่ทำอะไร กระเทียมกินได้ กิน เก็บกระเป๋าต้องทำไมไดนาไมต์มันเก็บไม่ได้สงสัยมันกระเป๋ามันจะเต็มแล้วล่ะ เดี๋ยวเอาไปเก็บไว้หลังกระบะเอาไม่ใช่หลังกระบะหลังท้ายรถ เดี๋ยวเราจะเอาปืนเก็บแทนนะ ใช่ครับ อันนี้เก็บได้ได้ อ่ะ อ่าฮะวางไว้ ได้ไหน วางไว้ได้เดี๋ยวเก็บใส่ท้ายรถได้ โอเค เก็บใส่ท้ายรถเอา ใส่ท้ายรถ จัดวางโอเค เดี๋ยวเราก็จะเก็บกระเป๋ากัน ไปขึ้นรถ อ่ะเป็นทางได้ โอ้เหมือนเราจะเจอบ้านนะตรงนั้น บ้านใช่ไหมบ้าน น่าจะเป็นบ้านนะ เดี๋ยวต้องดึงเบรกมือละ ดิบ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  ปี๊ด อ่ะกระเด็นกระเด็นกระเด็น โอเค เดี๋ยวเราก็คงจะต้อง เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอน ที่มันนี่เลยดีกว่า ที่ เก็บของเก็บ อ่ะตอนนี้เราก็เก็บของเก็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะออกเดินทางต่อไปเรื่อยๆ 1,800 เมตรแล้วนะครับ ผมยังไม่รู้เลยว่าตอนนี้ ไอแมปเนี้ยมันจะสุดที่กี่พันเมตร หรือว่ากี่หมื่นเมตร หรือกี่แสนเมตร ผมยังไม่รู้เลยนะคะ ที่นี่มันปั๊มน้ำมันเนี่ย เฮ้ย ดูแทง มันอยู่กันสามตัวเลยเหรอ ขึ้นไปหลังรถดีกว่า ไม่ใช่ ตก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  ขึ้นมาได้ โอ้โห ขึ้นมาวันนี้ ขึ้นมาวันนี้ เออ รอด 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 เดี๋ยวเราก็จะ ลงไปเอาอาวุธ มาทางไหนทางไหน ตาย เอ้า สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย